ข้อที่ 2 ข้อความต่อไปนี้ข้อใดไม่ถูก ข้อที่ 1 ออร์บิทัลชนิด d จะเริ่มมีในระดับพลังงาน n เท่ากับ 3 ข้อที่ 2 ระดับพลังงานย่อย f ในระดับพลังงาน n เท่ากับ 3 มีจำนวน 7 ออร์บิทัล ข้อที่ 3 ในระดับพลังงาน n เท่ากับ 3 มีจำนวนออร์บิทัลทั้งหมด 9 ออร์บิทัล ข้อที่ 4 ในระดับพลังงาน n เท่ากับ 4 มีจำนวนพลังงานย่อย 4 ระดับ เรามาดูกันนะ เพราะฉะนั้นจากแบบจำลองอะตอมของโบ เรารู้ว่าโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยอยู่ในนิวเคลียสถูกป่ะและมีอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งอยู่รอบนอกเป็นชั้นๆ โดยผลต่างชั้นในจะมากกว่าผลต่างกับชั้นนอกถูกไหม เราจะเรียกระดับพลังงานแต่ละชั้นเนี่ยว่าเป็นระดับพลังงานหลักหรือ shell 1 2 3 4 ซึ่งแต่ระดับพลังงานหลักเนี่ยในชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 เนี่ยก็มีระดับพลังงานย่อย เป็นระดับพลังงานย่อยก็มี S มี P มี D มี F S ก็คือมี1ออร์บิทัล ออร์บิทัลคือจำนวนห้องที่ใช้บรรจุอิเล็กตรอนนะ1ออร์บิทัลจะบรรจุได้สูงสุด2อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้น S มี1ออร์บิทัลบรรจุได้2อิเล็กตรอน P มี3ออร์บิทัลบรรจุได้ทั้งหมด6อิเล็กตรอน D มี5ออร์บิทัลบรรจุได้ทั้งหมด10อิเล็กตรอน F มี7ออร์บิทัลบรรจุได้ทั้งหมด14อิเล็กตรอน ส่วนการบรรจุอิเล็กตรอนเนี่ยถ้ามี3อิเล็กตรอนเนี่ยเราต้องบรรจุแต่ละห้องเนี่ยให้เต็มก่อน ไม่ใช่ว่าบรรจุห้องนึงให้เต็ม2อันก่อนเนี่ยไม่ได้นะ ต้องบรรจุทีละห้องไปก่อน เพราะฉะนั้นถ้ามี4ตัวต้องบรรจุทีละห้องไปก่อน ถ้ามันยังไม่พอถูกไหมก็ค่อยบรรจุกลับไปในห้องเดิม จนกว่าจะเต็มพิกัดคือ6อิเล็กตรอน ทีนี้มันต้องรู้จักว่าการบรรจุครึ่งกับการบรรจุเต็ม การบรรจุครึ่งหมายความว่า1ห้องเนี่ยมีอิเล็กตรอนอย่างละ1ตัว ในขณะที่การบรรจุเต็มคือมีอิเล็กตรอนสูงสุดเลยห้องละ2ตัวทุกห้อง เพราะนั้นการบรรจุแบบครึ่งและแบบเต็มเนี้ยจะมีความเสถียรมากกว่าการบรรจุแบบอื่น อย่างเช่นการบรรจุแบบเนี้ยมีอิเล็กตรอน4ตัวก็จริงแต่บรรจุแบบเนี้ยมีความเสถียรน้อยกว่าบรรจุแบบ3ตัวแบบนี้นะ เหมือนแบบห้องนึงคนมันเกินอ่ะเหมือนห้องนอนคนเยอะไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เสถียร เพราะฉะนั้นเวลาและแต่ละชั้นเนี่ยมีระดับพลังงานย่อยเป็นยังไง อันนี้ shell ระดับพลังงานหลัก subshell คือระดับพลังงานย่อย ชั้นที่1มี subshell S อย่างเดียว ชั้นที่2มี SP ชั้นที่ 3 มี SPD ชั้นที่ 4 มี SPDF ชั้นที่ 5 ก็ SPDF ไป และการบรรจุอิเล็กตรอนนะ ให้บรรจุตามเส้นสีเขียวคือลากเส้นสีเขียวทะแยงบรรจุที่ระดับ 1s ก่อน แล้วค่อยบรรจุที่ 2s ถ้าจำนวนอิเล็กตรอนยังไม่พออีก ก็บรรจุ 2s 2p แล้วค่อยมา 3s แล้วก็บรรจุ 3p 4s แล้วก็มา 3d 4p 5s อย่างนี้เป็นต้น ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นโซเดียม 11 บรรจุนะก็คือ 1s 2 2 นี่คือจำนวนอิเล็กตรอนในห้องนั้นถูกไหมที่บรรจุได้สูงสุด 2s 2 ขนาดบรรจุสูงสุดได้แค่ 4 ยังไม่พอเลยนะ ก็ต้องไล่ต่อไป ก็เป็น 2p 6ตอนนี้ได้ 10แล้ว เหลือ 3s 1 ก็ได้ 3s 1 ตามนี้ อันนี้ก็เป็นการบรรจุอิเล็กตรอนนะ แต่มาดูซิว่า โจทย์เขาถามอะไร โจทย์ถามว่าข้อความใดไม่ถูกต้อง ออร์บิทัลชนิด d เริ่มมีระดับพลังงาน n เท่ากับ 3 นี่ตามตารางนี้ได้ไหม ออร์บิทัล d dog เริ่มมีพลังงานที่ 3 นี่ไง ถูกต้อง เริ่มมีในระดับพลังงาน n เท่ากับ 3 ข้อที่ 2 ระดับพลังงานย่อย f ในระดับพลังงาน n เท่ากับ 3 มีจำนวน 7 ออร์บิทัล F เนี่ยมี 7 ออร์บิทัลจริง บรรจุได้ทั้งหมด 14 อิเล็กตรอน แต่ F เริ่มมีในระดับพลังงานชั้นที่ 4 เพราะฉะนั้นข้อนี้แหละ ผิด ต่อมาข้อที่ 3 ในระดับพลังงาน n เท่ากับ 3 มีจำนวนออร์บิทัลทั้งหมด 9 ออร์บิทัล เราก็มาดู n เท่ากับ 3 เนี่ย มี s มี p มี d มี s p d ถูกปะอันนี้มี 1 ออร์บิทัล 3 ออร์บิทัล 5 ออร์บิทัล รวมกันเป็น 9 ออร์บิทัล เพราะฉะนั้นออร์บิทัลชั้นที่ 3 มี s p d รวมกันได้ทั้งหมด 9 ห้องหรือ 9 ออร์บิทัล ถูกต้อง ในจำนวนระดับพลังงาน n เท่ากับ 4 มีพลังงานย่อย 4 ระดับ n เท่ากับ 4 ก็คือชั้น 4 เนี่ย มี s p d f ก็คือมี 4 ระดับ ก็ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดคือข้อที่ 2 นั่นเอง ข้อนี้ก็ไม่ยากเลย ก็แค่เข้าใจในว่าอะตอมของเราเนี่ยมีการเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นชั้นๆ โดยเรียกว่าชั้นๆเนี่ยว่าพลังงานหลักเรียกว่า shell แต่ละชั้นก็มีระดับพลังงานย่อย S P D F และ S มี 1 ออร์บิทัล P มี 3 ออร์บิทัล D มี 5 ออร์บิทัล F มี 7 ออร์บิทัล ซึ่งออร์บิทัลก็คือห้องที่ใช้บรรจุอิเล็กตรอน 1 ห้องบรรจุได้ 2 อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้น S มี 1 ออร์บิทัลบรรจุได้ 2 อิเล็กตรอนสูงสุด P ก็บรรจุได้ 6 อิเล็กตรอนสูงสุด D ก็บรรจุได้ 10 อิเล็กตรอนสูงสุด F ก็บรรจุได้สูงสุด 14 อิเล็กตรอน แล้วก็เวลาเราเขียนเรียงเนี่ยนะ เราจะต้องเริ่ม 1 แล้วก็ ชั้นที่1เนี่ยมี subshell S ชั้นที่ 2 มีระดับพลังงานย่อยอยู่ 2 ระดับคือ SP ชั้นที่ 3 มี SPD ชั้นที่ 4 SPDF ชั้นที่ 5 SPDF อะไรอย่างเงี้ย และการบรรจุก็คือต้องตามเส้นทแยงมุมบรรจุ 1s ก่อน ค่อยมา 2s ตามด้วย 2p 3s 3s 3p 4s แล้วก็ 3d 4p 5s อย่างเงี้ย แต่เขาแค่ถามว่า orbital d เนี่ยเริ่มมีระดับพลังงานที่ 3 จริงไหม ถูกต้องจริง F และเริ่มมี F เนี่ยใน n เท่ากับ 3 แต่ n เท่ากับ 3 เนี่ยไม่เห็นมี F เลยข้อนี้ผิด ข้อที่ 3 n เท่ากับ 3 เนี่ยมี 9 orbital ก็คือมี SPD และ S มี 1 orbital P มี 3 D dog มี 5 orbital รวมกันได้ 9 พอดี ในชั้นที่ 4 มีระดับพลังงานน้อย4ระดับก็นี่ไง 4 ระดับก็ถูกต้อง ก็ตอบข้อที่ 2 นั่นเอง